ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก การพิจารณาร่างงบประมาณในแต่ละปีเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหน่วยงานต่างๆนะครับมีการของงบประมาณต่างๆมาเยอะแยะมากมายหน่วยงานนี้ก็ขอมาว่าจะทำนะครับเอางบประมาณไปทำเรื่องนั้นทำเรื่องนี้ทำเรื่องนี้นะครับมีงบประมาณปีสองห้าหกแปดที่นะครับเพิ่งผ่านการพิจารณาไปนะครับมีงบประมาณตัวหนึ่งของหน่วยงานนะครับที่ชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับหน่วยงานศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีการของงบมาซึ่งแน่นอนครับเป็นการของงบที่บอกว่าแปลกมากนะครับเป็นการของงบที่แปลกมากนะครับมันเป็นหลักสูตรนะครับเป็นหลักสูตรเนี่ยนะครับหลักสูตรนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับหลักสูตรเนี่ยนิติธรรมฟังดีๆนะครับนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับอย่างที่เราทราบว่าประชาชนเห็นอยู่แล้วครับว่าวันนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญมีนิติธรรมหรือเปล่ามีนิติรัฐหรือเปล่าตัดสินเนี่ยตามที่เรียกว่า ตรงตามวัตถุประสงค์หรือเปล่าแต่มีหลักสูตรนี้ขึ้นมาแต่ทนายนะครับทนายแจมหรือนางสาวศศินันท์ธรรมนิธินันท์สสกทมของพรรคประชาประชาชนเนี่ยได้มีการอภิปรายถึงเรื่องนี้ว่าไอ้หลักสูตรเนี้ยนะครับมันไม่ใช่หลักสูตรนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยแต่เป็นหลักสูตรที่เขาเรียกว่าเป็น หลักสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมหรือเปล่าและที่สำคัญนะครับหลักสูตรที่ผ่านมานะครับคนที่จบหลักสูตรเนี่ยเอ๊ะ ตกลงแล้วมันเป็นหลักสูตรนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยหรือเป็นหลักสูตร connection พอจบเอาลูกมาเอาคนนั้นมาคนนี้นะพวกพ้องเดียวกันอะไรกันเนี่ยอันนี้มันคือการของงบ เพื่อทำอะไรกันแน่ของงบนะครับเพื่อไปทำตามหลักสูตรหรือของงบเพื่อจะเอางบนี้ไปเที่ยวกันหรือเปล่า นะครับ มันไม่ตรงวัตถุประสงค์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ก็อย่างที่บอกพอฟังแล้วนะครับก็มีคำถามแล้วเอ๊ะสิ่งนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปฟังนะครับที่ทนายแจมนะครับได้มีการ เรียกว่าอภิปรายเอาไว้ใน สภาดีมากนะครับนี่แหละครับคืองบประมาณที่เรียกว่าออกไปนะครับบางคนบอกเฮ้ยงบประมาณอ่ะโอ้โหงบประมาณเป็นหลักนะครับ สามจุดเจ็ด ล้านล้านมาอภิปรายงบประมาณแค่สิบล้านล้านเดียวอะไรเงี้ยถามว่าเงินหนึ่งล้านสิบครั้งก็สิบล้านหรือเปล่าแล้วมันคือเงินของภาษีประชาชนหรือเปล่าครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังที่ทนายแจมนะครับอภิปรายเอาไว้ในสภาครับอันนี้ครับ
ดิฉันทนายแจมศศินันท์ธรรมนิธินันท์ผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครเขตสิบเอ็ดเขตสายไหมสไลด์อย่าเพิ่งขึ้นนะคะ อดีตพรรคก้าวไกลปัจจุบันพรรคประชาชนค่ะท่านประธานคะดิฉันในฐานะของกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่สงวนคำแปรยติค่ะจะขอร่วมอภิปรายในมาตราสามสิบเอ็ดที่เกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ขอสไลด์ขึ้นเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะที่หลักสูตรที่มีชื่อเพราะๆว่านิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยหรือนทปค่ะ วัตถุประสงค์ของหลักสูตรนี้นะคะบอกว่าเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจตามหลักวิชาการที่ถูกต้อง หลักการตีความกฎหมาย นวัตกรรมในกระบวนการตรากฎหมายรวมถึงการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพค่ะ โครงการนี้ใช้งบประมาณประมาณ แปดจุดแปด ล้านบาทค่ะ แต่เมื่อเราพอไปดูถึงตัวโครงการนะคะ เราจะเห็นว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเป็นหลักสูตร Connection หลักสูตรหนึ่งนั่นเอง ที่ใช้งบประมาณแผ่นดินด้วยนะคะ ซึ่งโดยตัวหลักสูตรนะคะ เมื่อพิจารณาดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้จะสามารถทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ได้เลยค่ะ อย่างที่เห็นในภาพนะคะ ที่ทุกคนใส่เสื้อขาวเนี่ยไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมนะคะ หรือว่าไปวันเข้าพรรษาเวียนเทียนอย่างไรก็อย่างไรทั้งนั้นนะคะ แต่นี่คือหนึ่งในกิจกรรมของการอบรมนทปค่ะ ฉันก็เลยคิดว่าท่านอาจจะตีความคำว่านิติธรรมผิดไปหรือเปล่านะคะ นิติธรรมเนี่ย rule of law นะคะ หมายความถึงว่าทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน ไม่มีการเลือกปฏิบัติค่ะ แต่สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยน่าจะเป็นการปฏิบัติธรรมซะมากกว่าคำว่านิติธรรมนะคะ นิติธรรมไม่ใช่นิติไอปฏิบัติธรรมนะคะ แต่เป็น rule of law ค่ะนะคะ ต้องตีความใหม่นะคะ นอกจากนั้นบางโครงการบางรุ่น ไปปฏิบัติธรรมกันไกลถึงที่อินเดียหรือเนปาลเลยด้วยซ้ำ สรุปนี่เป็นหลักสูตรนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยหรือเป็นหลักสูตรปฏิบัติธรรมกันแน่นะคะ ในหลักสูตรนี้นะคะ เราลองเปรียบเทียบง่ายๆ ในเงินงบประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สไลด์ลงได้ค่ะ ในเงินงบประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นหลักสูตรในการอบรมไปแล้วเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามสิบ ชั่วโมงของหลักสูตรค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ โครงการนี้ใช้งบประมาณไปแล้ว สามจุดเก้า ล้านบาทเพื่อการศึกษาดูงาน คิดเป็นสัดส่วน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ เจ็ดจุดสี่ ล้านบาทที่ได้รับทั้งปีค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ลองดูตารางได้นะคะว่ามีการใช้งบประมาณนะคะ อย่างไรบ้าง นอกจากนั้นนะคะ ในกำหนดการสไลด์ถัดไปนะคะ การในกำหนดการของรุ่นที่ สิบเอ็ด นะคะ มีการใช้จ่ายประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านบาท และถ้าทุกคนเห็นสไลด์ให้ชัดจะเห็นได้ว่าแต่ละที่ที่ไปนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ สาม ชั่วโมงในการบรรยายและศึกษาดูงาน อีกสไลด์หนึ่งค่ะ ส่วนเวลาที่เหลือ เอาไปทำอะไร ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ท่านลองท่านประธานลองคิดดูนะคะว่าหลักสูตรแบบนี้จะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตัวเองเขียนไว้ได้หรือไม่ ในเอกสารห้องอนุงบประมาณนะคะ ยังมีการเขียนผลลัพธ์ของโครงการนี้ไว้ว่า ผู้เข้าศึกษาอบรมมีความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ กฎหมายรัฐธรรมนูญ การตีความกฎหมาย กระบวนการทางกฎหมายที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญค่ะ แต่ตารางการอบรมหลักสูตรส่วนใหญ่กลับไปเน้นที่การปฏิบัติธรรมนะคะ มุ่งเน้นวิธีการศึกษาดูงาน เวลาที่เหลือจะมาสร้างความรู้ได้สักกี่ชั่วโมงเชียวนะคะ ท่านประธานคะ นอกจากวาระนี้นะคะ จะเป็นหลักเป็นเกี่ยวกับการปรับลดงบประมาณแล้ว สิ่งที่เราควรจะต้องพิจารณาด้วยก็คือว่า สิ่งที่ หลักสูตรแต่ละสูตรทำเนี่ยได้เป็นไปตามพันธกิจแล้วก็หน้าที่ของหน่วยงานหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่งั้นจะเป็นการของงบประมาณแบบนี้นะคะรังแต่จะสร้างความเคลือบแคลงสงสัยให้กับประชาชนว่า ท่านเนี่ยจะเอาไปทำอะไร หรือว่าจะทำจะสร้างความเคลือบแคลงสงสัยว่าท่านจะมีความเป็นกลางหรือไม่ในการตัดสินคดีความนะคะ และเมื่อไปดูถึงรายชื่อสไลด์ลงได้ค่ะ ไปดูถึงรายชื่อของศิษย์เก่าโครงการนทปนี้นะคะ ต้องขอเกริ่นเลยว่านี่มันไม่ต่างจากงานสังสรรค์รวมญาติเลยนะคะ หลายๆรุ่นนะคะ รุ่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยนามสกุลเดียวกันหมดเลย เปลี่ยนแค่ชื่อนะคะ อาจจะเป็นพ่อเรียนเสร็จแม่เรียนต่อลูกเรียนต่อนะคะ กลุ่มที่สองค่ะ เป็นกลุ่มที่หลายๆคนบอกว่าทำทุกเรื่องมีส่วนร่วมทุกอย่างก็คือกองทัพค่ะ มีตลอด และนอกจากนั้นยังมีกลุ่มของภาคการศึกษา หน่วยงานยุติธรรม กระทรวงต่างๆด้วย และกลุ่มสุดท้ายเป็นไฮไลท์คือเป็นกลุ่มกลุ่มนักการเมืองด้วยค่ะ ซึ่งเท่าที่ทราบนะคะ สองในสามรายชื่อเนี่ยนะคะ เป็นคนสำคัญของรัฐบาลและเป็นรัฐมนตรีรัฐบาลนี้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นตัวประธานศาลเองนะคะ ก็ยังจบหลักสูตรนี้ด้วย และสามในเก้าท่านนะคะ ที่เสียงดังกว่า สิบสี่ ล้านเสียงเนี่ย ก็ยังเป็นตุลาการที่มาจากหลักสูตรเดียวกันด้วยค่ะ ท่านประธานคะ ทราบหรือไม่คะว่านอกจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมาจากหลักสูตรนี้แล้วนะคะ วิธีการวัดผลเนี่ยก็แปลกมากๆนะคะ ขอสไลด์ด้วยค่ะ เขาบอกว่าวิธีการวัดผลของโครงการนี้สไลด์ถัดไปนะคะ จะมีการวัดผลความสำเร็จนะคะ ร้อยละแปดสิบขึ้นไปค่ะ เหมือนประมาณว่าเราก็ทำประเมินเองกันเลย ทำหลักสูตรเอง เรียนเอง แล้วก็ประเมินเองนะคะ จากเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ นอกจากตัวหลักสูตรเนี้ยจะไม่ได้ตอบโจทย์วัตถุประสงค์ของโครงการแล้ว ไม่ได้มีอะไรที่เป็นนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยแล้วนะคะ ผู้เข้าร่วมก็ยังไม่ได้จอดตอบโจทย์วัตถุประสงค์ของโครงการด้วย ถ้าอยากจะทำโครงการที่เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการเนี่ย ควรจะทำเป็นแบบเปิด และให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการด้วย อาจจะคิดเป็นสัดส่วนที่แตกต่างกันออกไปก็ได้ค่ะ ท่านประธานคะ ที่น่าห่วงยิ่งกว่านี้ก็คือหลักสูตรนี้เนี่ยจะเป็นการลดทอนความน่าเชื่อถือของศาลหรือไม่ และท่านประธานคะ ผู้เข้าร่วมอบรมแต่ละคนเนี่ย หลักสูตรนี้เปิดโอกาสให้ทั้งผู้พิพากษาเอ่ยได้พบปะนักการเมือง กลุ่มทุน ข้าราชการระดับสูง และอย่างนี้การตัดสินคดีแต่ละครั้งเนี่ยประชาชนจะไม่ตั้งคำถามได้อย่างไร การทำงานของตุลาการต้องอาศัยความเป็นกลางและความน่าเชื่อถือ การเปิดหลักสูตรแบบนี้จะเกิดความเป็นกลางและความน่าเชื่อถือได้อย่างไร ดิฉันเองพูดในห้องกรรมาธิการห้องใหญ่ด้วยนะคะว่าหลักสูตรระดับสูงทั้งหลายพวกนี้ไม่ควรมีในองค์กรหรือหน่วยงานใดๆที่ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือและความเป็นกลางค่ะ ต่อไปนะคะดิฉันก็อยากจะขอตัดงบประมาณนะคะ ทั้งหมดของโครงการนี้ขึ้นสไลด์ได้เลยค่ะ เพื่อเป็นหลักประกันความเป็นกลางให้กับศาลได้ทำหน้าที่ตุลาการอย่างเป็นอิสระ ด้วยการตัดลดงบประมาณในโครงการหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยหรือนทปทั้งหมดของโครงการ แปดจุดแปด ล้านบาทค่ะ ขอบคุณท่านประธานค่ะ